มาเด้อกินข้าว แซ่บๆแซ่บๆแซ่บๆนำกันค่ะ กินง่ายๆแบบนี้ล่ะ ประมาณนี้ โอเค
แล้วหนูจะเกรงไหมเนี่ยกินข้าว
ไม่ต้องเกรงก็ได้ ขออนุญาตกินข้าวก่อนเด้อพี่น้อง แซ่บปะลูก ว่าอยู่ช้อนฉันหายไปไหน
อืม
ไม่ได้ทานข้าวทั้งวันเลยนะเนี่ย น้องเขินน้องเขิน น้องเขิน <laughs> บ่ปากบ่เบาเลยแบบนี้ เปรี้ยวไหม
โอเคนะ ไม่เปรี้ยวแต่โอเค
ไม่
ใส่น้ำปลาอะไรอีกไหมปลาร้าอีกไหม
ไม่
พี่ว่าไง
เปรี้ยวอยู่นะ ว่าไง สำหรับพี่พี่กินเปรี้ยวได้อ่ะ
หนูกินได้
โอเค
Bara
โอ้ดิ
Jag vänta, jag gör det själv.
ตรงนี้ ซื้ออยู่อีก้าเหรอเธอ
อะไร
อันนั้นน่ะ
เดี๋ยว
อยู่ตรง
ข้างหน้า หมายถึงข้างหลังอะแต่อยู่ข้างหน้าไอ้พวกเขาขายอาหารทะเลอะ
ข้างหน้า
ตู้ข้างหน้า อาหารทะเล พวกหมูพวกอะไรอย่างนี้อยู่ตรงนี้แล้วก็เป็นพวกลูกชิ้นพวกเบคอน อยู่แถวเดียวกัน
ยี่ห้อโพโครออฟเดียนเองใช่ไหมโอเค อืม เดี๋ยวเราลองซื้อ
Ja.
ไม่ต้องง้อหมูยอแล้วนะคะทีนี้มี ยอไก่แล้ว ยอไก่ฝรั่งอร่อย เพิ่งได้เคยกินครั้งแรก
อืม
อืมจริง Visst har inte vi ätit såna här förut?
Ja.
Ofta är det bara som falukorv bara.
Mm.
เพราะว่าถ้าจะ เคยกินมันจะเป็นแบบเค็มเป็นfalukorvคือจังใส่กรอกไงนะแต่นั่นเป็นเนื้อหมูอันนี้เป็นแบบเนื้อไก่เป็นย่อไก่
Skål. Mamma, skåla.
เอาควร
Då, då,
ควรควรค่ะ
där.
โชคดีค่ะ
Gott.
ขอบคุณมากที่มานั่งกินข้าวกับพี่วันน
Varsågod.
ี้
Mina, kolla vad jag gör.
Vad sa du? Gott eller?
Mm.
Gillar du den?
Jag rörde den.
เด็กๆเขาคุ้นเคยกับน้องนัทนะคะ <coughs> เห็นกันมาตั้งแต่น้อยๆ ส่วนน้องนัทนี่ก็
พี่กินข้าวอะไร
ฮะ
กินข้าวของอะไร
ผสม
ของอะไรนะ
ของอีก้าแล้วก็ของแขก
จัสมินเหรอ
ใช่แล้วก็ของแขกด้วย
อืม
ผสมกัน
Det går bra? Kom. Ta bort den. Ta bort den.
Dela papper till Pinat också eller? Till oss alla.
Mm.
Sådär.
Thank you.
Varsågod.
Här får du.
Tack.
Oj. Här får du. Tack. Okej, en sista för dig. Oj. Här får du.
Tack så mycket.
Nu kommer.
อืมแสดงว่าชอบ
Go.
อืมไม่เลย นี่นะกินที่ข้างกุ้งเหรอลูกเรียกไปบูด
No. Jag behöver lite mer ketchup.
อืม
Och har du hört Sune i fjällen?
มา
Jag har ju hört.
อืม
Om att Sakro, hans pappa fuskar till han för han måste fuska.
อืม
<clears throat> Men det vill inte Sune. Men han har ju en mössa som heter Sven, men han heter Sune.
อื ม
Jag tycker om Sune mest.
อืม
Och han har ju både en lillasyster och en lillebror som heter Håkan och Anna.
อืม ดูเซดู
Mm.
ไปแล้วค่ะพี่น้องค่ะ ไม่
เอโด
<coughs> ยังไม่ตายกินเขาวให้เวลากันและกันกับครอบครัวจังหน่อยเนาะค่ะเนาะกินข้าวกับน้องนัทและก็เด็กๆด้วยนะคะบ๊ายบายเดี๋ยวค่อยเจอกัน
Hej då. Bye bye.